แม่นค่ะ นางบีเจ็บคออีกแล้วอ่ะมือเจ้าค่ะจะเป็นเพราะฝุ่นหรือเปล่าอ่ะ โรงเรียนน้องปิดไหมคะแม่กทมสั่งปิดหลายโรงเรียนเพราะฝุ่น PM เกินค่า เนี่ยนางบีเพิ่งจะอ่าน ข้อความในนี้เหมือนกันค่ะเนี่ยทุกคน มันเกี่ยวใช่ไหมเจ็บคอเฉยเลยอ่ะคือแบบตื่นขึ้นมาจังสิรู้สึกอากาศไม่ค่อยบริสุทธิ์นะคะเอาตรงๆเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกเจ็บคอแปลกๆอ่ะมูเจ้าขา อู้200กว่าเลยเหรอ โอ้ทุกคน200กว่าเลยนะ ค่าฝุ่น นี่ไงสั่งหยุดแล้ว39แห่ง Oh my god ปาด เฮ็ดจั่งใดเขียบสิไปอยู่บ่ <laughs> ให้บ่เขียบใส่แมสมันสิบ่ฮ้องซะบ่ มันสิบ่ฮ้องมันสิบ่ไห้มันสิบ่งากงากงากขึ้นสันติถ้าเกิดว่า แม่ใส่แมสให้มันน่ะแหมบ่ต้องไปดอกเนาะลูก ว่าอะไรก็ได้ กะทิคิมโฮใครว่างนะมาปิดหน้าต่างหน่อยลูกเร็ว ปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดแอร์เร็ว โอ้บ่ได้เลยนี่จังสิ ปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดแอร์ลูกฝุ่นข้างนอกเยอะมากฝุ่นเยอะแรง เฮ็ดจังใดดีมื้อเจ้าค่ะ ฝุ่นโรงเรียนเขาสั่งหยุดกัน
ฝุ่นหยังครับ
ฝุ่น PM สิ ฝุ่นนี่ยังอีกคันบ่แม่นฝุ่น PM ไปเอาเครื่องฟอกอากาศที่อยู่ในห้องหลวงพ่อลงมาด้วยนั่น ห้องเจเดนมีอยู่อันนึง อุ้ยมันคือเป็นตาย้านแท้ เจเดนไม่ได้ไปแหละหรอกเนี่ย
PM ขึ้น
ขึ้นเนี่ยเห็นไหมเขาคุยกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันอยู่เนี่ยฝุ่น PM เรื่องฝุ่น PM เนี่ย มันเป็นแต่ย่านเฮงไม่ดีเนี่ยสะเพาะเจ็บคออึกอึกอักอักอยู่นี่ เจ้า ฮะสิเฮ็ดจั่งใดดี
เรื่องแขกเลยนะเจ็บเลย
ต้องปิดโรงเรียน
ไอ้เจ็บ
แต่พูดถึงว่าโรงเรียนของลูกๆนะคะเขาเรียนในห้องแอร์ แล้วเขาก็ อันนี้กันด้วยค่ะมันเจ้าค่ะเขามีเครื่องฟอกอากาศอยู่พูดถึงว่าโรงเรียนของลูกนะแม่ โรงเรียนของ หมู่เพิ่นน่ะ แต่ว่ามันสิเอาอยู่บ่ล่ะ เออนั่นแหละประเด็นน่ะมันจะเอาอยู่ไหมเถอะ มันเป็นแต่ย่านโพด อีหลีเด้ กรุงเทพฝุ่นเยอะมากขอหัวใจรัวๆแน่ ขอหัวใจรัวๆแน่ค่ะ มาค่ะ เห็นดราม่าในบ้านฟ้ายังแม่ดราม่าอีหยังอีก คือสิมีซุมื้อแท้ดราม่าแนวใดอีก เออ บ่จบบ่สิ้นเนาะ มื้อเจ้าค่ะ มื้อเจ้า เว็บข่าวใหญ่เอาเรื่องนางบีกับสาวพรมาเล่นคนว่านางบีฉ่ำเออว่าโลดว่าโลด แล้วแต่เถอะค่ะแล้วแต่เถอะ แล้วแต่ผู้ใดสิว่าค่ะ ก็จักสิว่าจังใดเนาะเขาอยากว่าก็ว่าไปจังซั่นแหละนางบีไม่รู้จะพูดยังไงดอกค่ะมื้อเจ้าค่ะ เขามีปากมีมือสิพิมพ์ว่าก็ว่าไปมื้อเจ้าเอ๋ย ใจเย็นๆค่ะคุณแม่เอ้านางบีใจฮ้อนกันใส่ค่ะ <laughs> นางบีเป็นอีหยังเอียยังได้บอกว่าให้นางบีใจเย็นๆ <laughs> นางบีเขาบอกผู้ใดอยากว่าอีหยังก็ว่าไปส่ำนั้นเองจะให้นางบีว่าจังใดนางบียังไม่ทันได้ อีหยังเลยได เราโฟกัสอะไรเราก็จะเห็นอันนั้นแหละค่ะทุกคน เออฉะนั้นโฟกัสความร่ำรวยเขาไว้ค่ะ โฟกัสความร่ำรวยเขาไว้ค่ะโฟกัสว่าเราจะต้องสวยให้ได้ค่ะ โฟกัสมองหนีเขาไว้ค่ะโฟกัสอะไรก็เห็นสิ่งนั้น เด้อเจเดนหนักกิโลแล้วเจเดน10ค่ะมือเจ้าค่ะ <coughs> เจเดน10 กิโลตอนนี้ เขาขึ้นแต่ช่างเอง มือใดบุหน้าเขาบอก อยากเห็นบักเขียบเห็นบักเขียบยังไงบักเขียบนอนยังไม่ทันได้ตื่นอยู่ แถวบ้านผมแถวบ้านแม่หนาวบ่คะบ่เด้มูเจ้าค่ะบ่หนาวเด้บ่มีอากาศหนาวเด้อยู่พี่ โหค่าฝุ่นขึ้นเยอะแบบนี้โรงเรียนโลกจะว่ายังไงไหมเนี่ย อืม คือพี่หลอกเนาะ เดี๋ยวจะต้องเห็นงานต่อมึงจะเอ่ยแม่มีโปรดำเงินดำทองอีกบ่ โปรดำเงินดำทอง179นะหมดแล้ว นะคะมุเจ้าค่ะเบิดแล้วค่ะบ่มีอีหลีค่ะมุเจ้าค่ะบ่มีอีหลี เจเด่นนอนยังบ่ตื่นเลยค่ะ179 บาทเนาะค่ะมันบ่มีอีหลี นะคะเพราะว่าล็อตที่มันจะหมดอายุนะคะมันเบิดแล้ว นะคะ มันเบิดแล้วค่ะ ฉะนั้นนะคะมือเจ้าขา ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่จะซื้อได้ในราคาปกติที่ นางบีขายนะคะถ้าเกิดว่าผู้ใดสิเอาก็บอกค่ะ ถ้าจัดโปรให้จัดให้ได้ไม่ต่ำกว่า179แล้วนะคะมือเจ้าขา จัดได้ให้บ่ต่ำกว่า179 บาทแล้วค่ะมือเจ้า <coughs> ทำไมยังเจ็บคอไม่ให้ค่าฝุ่นมันเยอะอย่างว่าอีหลีหรือเปล่านี่มือเจ้าค่ะ อืม อืม